โอ้ย
บ่มั่นใจว่ากล้า บ่มั่นใจว่ากล้าเว้าเนาะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
คันบ่มั่นใจก็บ่กล้าเว้า
ครับ
เพราะว่ามันมั่นใจ เพราะว่าเพิ่นมาให้จังซั่น
ครับ
เพราะว่ามาแท้ๆ ละสามตลอด อยู่หลักหน่วยโลดตลอด แล้วก็ขีดกับขีดความบอกใส่กัน
ครับ
มันก็มาอีหลี มั่นใจ 9 กับ 3 วิ่งบนไปเลยโยม ก็บอกเนาะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ 4 กับ 6 อยู่หลักใดครับปู่ 4 อยู่หลักใดครับ
ก็ 4 นี่ มั่นใจ 4 นี่อยู่หลัก 10 6 อยู่หลักหน่วยนะ
อ๋อ 4 มั่นใจหลัก 10 6 หลักหน่วย
เออ
เน้นไว้เลยครับ 4 6 นะครับ บน ส่วนมากเลขหลวงปู่จะมาบนเนาะ เลขจะมาบนของหลวงปู่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับผม วันนี้แอดได้เดินทางมาที่ปู่ 578 นะครับ หรือว่าแอดจะเปลี่ยนเป็นปู่ส่องดาวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นปู่ส่องดาวนะครับ เปลี่ยนชื่อปู่เป็นปู่ส่องดาวนะครับผม ปู่ส่องดาวนะครับผม
26 ได้
อยู่ที่ที่พักสงฆ์อ้อมแก้วนะครับ ที่อยู่อำเภอส่องดาวนะครับผม ทางเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อปู่ว่าเป็นปู่ส่องดาวนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าเป็นปู่ 578 นะครับ เปลี่ยนเป็นปู่ส่องดาวนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามตัวเลขของหลวงปู่นะครับ หลังจากที่ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 63 นะครับ ปู่ให้ 93 เน้นๆ บนนะครับ ฟันธงนะครับ ในงวดที่ผ่านมาปู่ฟันธง 93 นะครับ เรามาดูงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับผม มาติดตามกันเลยนะครับ
ตัวมันดังครับ
อันลุงเส็งอยู่ไสครับปู่ ปู่ฮู้จักบ่เพิ่นอยู่ไสครับ
ลุงเส็งนี่ 467
467
งวดก่อน 893
งวดก่อน 893
นะ
มื้อนี้งวดนี้
467
467
เออ งวดว่า 746
ของลุงเส็ง
ของลุงเส็ง
746 เด้
เพราะว่า อ๋อ ของลุงเส็งน่ะมันสิบ่ถืก มันสิเป็นตัวกลับ ถืกอยู่ สิเป็นตัวกลับของข่อยคู่ท้าย
อ๋อ
ของลุงเส็งมัน 67 ได้ขีกจังว่าล่ะ
ครับ
467 มันขีก ข่อยเนี่ยมันคู่ เออ ข่อยให้โยมไปบ่เคยพลาดขีกคู่นะ
<laughs> ของปู่ฮู้จักลุงเส็งเพิ่นอยู่ไสครับ ฮู้บ่ครับ
จัก บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้เลยบ่
ก็เห็นอยู่ในคลิป
อ๋อ
เขาก็บอกว่าไปตามเลขลุงเส็งเนี่ยเด้อ 467
อ๋อ
บาดนี้งวดก่อน 893
ครับ งวดก่อนมันให้ 893 ครับ
บาดนี้ 467 ของข่อยพัด 746 บาดนี้โยมทั้งอื่นทั้งไกลเขาเจ้าก็โทรมา เลขปู่นี่ดังมากนะ 746 เนี่ยนะ เพราะว่าหลายๆ สำนักนี่เด่น 6 ตัวเดียวบน
ครับ
ปู่ก็ให้ 6 มันตรงกันแล้วมันลอตเตอรี่ก็ซื้อยากๆบ่มีเพราะว่าเขาเบิ่งคลิปปั๊บเขาจะไปเอาไว้รถเด้
ครับ
งวดก่อนก็93เห็นบ่วงกลมให้93มานี่ไปหาลงหามันก็บ่มี
<laughs> หาซื้อไว้ก่อนเลยเนาะ
ลงใต้ลงใต้93ไปดึงมาไว้เบิดเนาะ
หาซื้อไว้เลยนะครับ
นั่นที่เจ้ามือนี่
746นะครับ
ลอตเตอรี่นี่ผู้ค้าลอตเตอรี่นี่เขาก็สิเบิ่งคือกัน
ก็ตรงกับเลขของ ลุงเสงนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้วงกลมให้เด่นตัวนี้ตัวนี้ปูนี่ก็ดึงออกมาไว้ละ 93
ก็ตรงกับลุงเสงลุงเสงให้ 764นะครับ ก็ตรงกันกับเรื่องของหลวงปู่ส่องดาวนะครับ ฝนตกแล้ว อันปู่ที่ เฮ็ดกฐินเมื่อใดเนาะครับนี่กฐิน
เมื่อบุญกฐินนี่เมื่อวันที่9
บุญกฐิน กฐินที่9
ที่9มือโฮม
9มือโฮม
วันที่10ทอดถวายยามมื้อเช้า
วันที่10ทอดถวาย เอากสิฮอดตัวกันไปไว้ตัวนี้ กสิฮอดตัวนี้เห็นบ่ครับ10
วัด
9 10ตุลาบ่ครับ
ก็ หลายอยู่เพราะว่าเขาเจ้าเป็นกฐิน
ครับผมแอดก็จะพูดเสียงดังหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่าปู่ ไม่ค่อยได้ยินนะครับปู่หูไม่ค่อยดีครับนะครับผมแอดต้องจำเป็นต้องพูดเสียงดังหน่อยหนึ่ง
กฐินส่วนตัวเขาเจ้า
อ๋อกฐินเสียงตัว
เฮ็ดหาแม่เฒ่าเพิ่น
อ๋อ
ผู้เพิ่นเฮ็ดกฐินนี่ก็ ผู้เพิ่นซื้อรถถวายนี่ล่ะ เพราะว่า น่ะเชื่อคือญาติเขาเจ้า
ครับที่ ผู้โชคดีนะครับนะเพิ่นซื้อรถถวายปู่เนาะ ครับซื้อรถถวายปู่หนึ่งคันเลยนะครับ งวดนี้คือจังหวัดนะปู่เนาะปู่
เนอะ
ชอบ764ฟันธงคือ
746
746ฟันธงคือ 46
ฟันธง ฟันธง46
ฟันธง46เลย ครับก็ตรงกับ เลขลุงเสง
46นี่มันเด่น46เด่น26รอง
46เด่น26รอง อันเลขลุงเสงไหมครับ
นะ
เลขลุงเสงเลขลุง
เลขลุงเสียงนั่น
4
467
467อ๋อเลขลุงเสง467นะครับ ก็ถือว่าตรงกับของหลวงปู่ส่องดาวนะครับ467ของปู่
ตรงกัน
746นะครับ
เพียงแต่ว่า
เด่น 4กับ 6ฮะ
อยู่คนละทาง ของลุงสิงห์น่ะมันฉีกเด้
ฉีกเลย
467มันฉีกท้าย ของปู่เนี่ย746
อ๋อ ฉีกหน้าฉีกท้าย
ของปู่คู่ท้าย
คู่ท้าย
จักไผเป็นไผละ
<laughs> งวดนี้จะไผเป็นไผแล้วดิ จากไผเป็นไผละงวดนี้เอา ในงวดวันที่16ตุลาคม63นะครับ เลขหลวงปู่ส่องดาวนะครับผมลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เต็มๆนะครับผม 93 นะครับ เน้น 93 บนนะครับ ให้วิ่ง 9 วิ่ง 3 นะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะครับ แล้วก็งวดนี้ให้วิ่ง 4 กับ 6 ครับ 3 ตัว 7 4 6 ครับ วิ่งไปเลยนะครับ 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่างั้นครับ ปู่บอกว่า 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ตัวเลขก็จะตรงกับของลุงเส็งนะครับ ลุงเส็งให้ 467 นะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ ถ้ามีโชคที่ไหนก็อย่าลืมมาทำบุญกับที่นั่นนะครับ หรือว่าไปวัดไหนสำนักไหนครับ อย่าลืมนะครับผม ถ้ามีโชคแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญด้วยกันนะครับ ครับผม ทางวัดของหลวงปู่ที่นี่ก็คือเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ดอนอ้อมแก้ววนารามนะครับผม ที่อยู่อำเภอส่องดาวนะครับ บ้านภูสาคามนะครับผม บ้านภูสาคาม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับผม จังหวัดสกลนครหรืออุดรครับ
ฮะ
นี่
สกล
สกลมาครับ
สกล
นะครับ สกลนครเนาะนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับผม วันที่ 16 ตุลาคม 63 746 นะครับ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ รับรองว่าอั้นแน่นอนนะครับ ตัวเลขของหลวงปู่นะครับ อั้นแน่นอน ตัววิ่งตัวรูด ก็ไปวิ่งได้นะครับ ทั้งวิ่ง 4 วิ่ง 6 นะครับ ฟัน 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเลขของหลวงปู่ส่องดาวนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ทางเราจะเดินทางหาตัวเลขให้กับทุกท่านนะครับผม นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน เราก็จะพยายามไปหาให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม และก็กดกระดิ่ง และก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ
ที่ลงไปในหั่นก็ให้ซื้อเบิดซุโต บ่ให้ตัดจักโต
อ๋อ
แต่ว่ามันมีตัวเด่นให้อยู่
ที่ปู่ให้ไว้เห็นไหมครับ
เออ
ตัวเด่นก็คือตัววงกลมเนาะ นะครับ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ 6 ถ้าไม่มั่นใจไม่บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
<laughs> แต่ว่าก็สิซื้อเบิดซุโตนั่นล่ะ แต่ว่าก็เอาเป็นตัวรองไว้ซุมนั่น
ครับ
ถ้ามันมามันก็บ่ได้ มันของบ่มี บางเทื่อปู่ก็
แม่นครับ
บางเทื่อมันบ่ไปตามมักก็มี
ครับ
ถ้ามันถืกตามมักก็ซ้ำจับวางละ
ของบ่มีฮากเนาะ จักสิมาตัวใดเนาะปู่เนาะ มันก็บ่แน่นอนนะครับเนาะ ก็บ่แน่นอนเด้ เลขตัวใด
ก็ว่า
ครับ มันก็บ่แน่นอน ก็เฮาก็
วิ่ง 9 วิ่ง 9 กับ 3 บนไปเลย
ก็อย่ามั่นใจหลายนะครับเนาะ ก็อย่ามั่นใจหลายนะครับ ก็เล่นก็ การเล่นก็มีความเสี่ยงนะครับผม มีความเสี่ยง 100% นะครับ การนะครับ มีความเสี่ยง 100% นะครับผม ครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ
มันก็เขียกมาหลายงวดแล้วเลขก็เด้อ นะ
เลขครับ
กำลังวันนั้น
เขาเรียกกำลังวันอ่ะ
วางหันกำลังวันนั้น19มันหลายต้องเอาไปเป็นเลขติดก็เร่งใส่93ให้มันก็มาอีหลีบัดนี้กำลังวันมัน21วันศุกร์เนี่ยระวัง26พร้อมกันไว้นำนั่นละ
ครับ
เพราะว่าวันศุกร์นี่มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลได้
ครับ
นั่นละเพราะว่า66อย่าไปตัดเล่นได้คือกัน เนี่ยแต่ว่าปูน่ะเด่น46
เด่น46
746มา คิดว่าในใจนั่นมักไว้มักหลาย
มักหลาย
เลขที่เขียนให้โยมไปนี่มัก46ตัวเดียว
มัก46ตัวเดียวครับ
นั่นละมัก มันเฮ็ดมาได้จังซั่นเพราะว่าเต่าเด้เต่าอยู่กลางเด้ในนิมิต
ครับ ครับ
เต่านี่มันเป็น4อยู่แล้ว หงส์เด้บัดนี้หงส์2ตัว
ครับ
ระวังคือหงส์2ตัว หรือสิเป็น26ก็ได้สิเป็น66ก็ได้ สิคันมันมาเนี่ยมันสิเป็น คันมันหลุดจาก646เป็น746ทันทีเลยเด้
โอ้ครับ
เต่าเนี่ยมันเป็น4อยู่แล้วเต่าใหญ่มันบ่ได้หลุด
ครับ
คันว่า เต่าหามหงเต่าหลุดเพราะสิว่า3อยู่มันหลุดลงมานั่น ปีนั่นนั่นปัญหาปูเหรียญเพิ่น หงหามเต่า
หงหามเตา
มันออกหยังมันออก หงเนี่ยก็6ออก 6 3 2ปีนั้น
หก ครับ
เพราะว่าเต่าหลุดเด้
เตาหลุด
หลุดลงมามันเป็น3อันนี้มันบ่ได้หามเด้มันบ่ได้หลุดเด้นี่มันออกมาทั้งนี้ทั้งเมียมนี่
อ๋อ
เต่าหามหงมันบ่เป็นหงหามเต่าเต่าอยู่กลางหงอยู่ทั้งสองทางเต่าหามหงนะปัญหานั่นน่ะเพิ่นให้มานั่นน่ะ
ปัญหาเต่าหามหง
เต่าหามหง
ครับ
ปู่ก็เลยมาตีว่าเต่าเนี่ยมันเป็นสี่อยู่แล้วมันบ่ได้หลุด
เต่าซีครับ
หงเนี่ยมันหงไงมันหงเนี่ยมันหกอยู่แล้ว
มั่นใจ46 6มาล้านเปอร์เซ็นต์
โยมเขา หาซื้อลอตเตอรี่ส่งมาให้เบิ่ง
ครับ
ปู่ ไม่มี746
<laughs>
โอ้แต่หมดแล้วเบิดเลยบ่มีเลย
คนขายเก็บไปแล้วครับผมว่าคนขายเก็บแล้ว
ก็ซุ่มของเขาเบิ่งในเจ๊แดงกับเดือนตะเก่ามาก่อนหมู่
อืม
ไม่มี746เลยปู่
ครับ
ได้แต่6446แต่ว่า7ไม่มี
อืม
หายังทั่วในกรุงเทพก็ไม่มี <laughs> เขากระเบิงคือกันดิ
<laughs> เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
เจ้ามือเขากระเบิงคือกันบัดนี้ซุ่มขายลอตเตอรี่เขากระเบิงคือกัน
ครับ เจ้า ครับ
บัดนี้ก็ดึงออกไว้ดึงออกไว้เห็นบ่ล่ะ
ครับแม่น
เขาเอาใส่ถือจังหวัดใหญ่เนาะ
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุดนะครับผมอยู่ที่ใต้หมุดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผมนี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกประกำนะครับผมตะขอสร้างทำจากด้ามเชือกประกำนะครับด้วยความเชื่อของคนโบราณนะครับผมตะขอนี่คือเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเกาะดวงให้ดวงดีนะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับเด่นทางด้านนี้นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ทั้งใต้คลิปนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือถ้า399 บาทนะครับบูชาด้ามละ399 บาทเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมอยากจะนำไปหนุนดวงนะครับผมดวงบดีดวงตกนะครับอยากมีโชคกับพญาสร้างสารนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับใต้